EP ที่ 7 Thailand Only ฝรั่งผวนคำได้หรือไม่ ลองชมกันดูครับผวนเป็น
ผวนแล้ว
หมดแล้ว
3 2 1
รอก่อนครับ ยากมากนะยาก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 มากมากมาก
ยากมากๆนะ ผวนเป็น
รอก่อนรอก่อน ปวดหัวนะ
นี่ ฮอนด้า
5 ดอนยากมากนะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ EP ที่
เท่าไหร่แล้ว
7แล้วนะ
7แล้วเหรอ
7แล้วดิ
เดือนหนึ่งเรามาถึง EP 7 กันแล้วนะครับ
ก่อนอื่นเราต้องขอบคุณผู้ชมที่ติดตามกด Subscribe ในช่องเราด้วยนะครับตอนนี้ยอดล้นหลามมากๆเลยแต่ละคลิปนี่ร่วมหมื่นนะครับ
มี
หมื่นวิว
ครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ร้านชาบูคุณแม่นะครับ สาขารามคำแหง197 นะครับ ก็ยังมีสาขาลาดกระบังด้วยนั่นเอง
ใช่และกระบังสาขานั้นก็ใกล้ๆเหมือนกันนะครับ
ซึ่งตอนนี้ร้านชาบูคุณแม่ก็กลับมาเปิดปกติเรียบร้อยแล้วนะครับ กับบุฟเฟ่อาหารอร่อยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับร้านชาบูคุณแม่นั่นเอง
สาขา เปิดบริการกี่โมงคุณแอล
เปิดบริการประมาณ 11 โมงนะครับ
ปิด
เที่ยงครับ
ไม่
ไม่ใช่
ปิด3 ทุ่มนะครับปิด3
ปิด 3 ทุ่มครับเลิกตลกกันแล้ว วันนี้เราเข้ามาสู่สาระกันเรามาบ้างนะครับ ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาที่ต่างกัน มีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งครับ เชื่อหรือไม่ครับว่าคำผวนเป็นคำเดียวเป็นเอกลักษณ์เฉพาะประเทศไทย Thailand only เท่านั้น คนต่างชาติไม่สามารถผวนคำได้
คำผวนใช้เมียงเชียงใหม่คือต่างประเทศเขาไม่เล่นแบบนี้
ต้องบอกว่าคำผวนเนี่ยมันก็เป็นอีกคำหนึ่งที่คนไทยชอบเอามาใช้เล่นกันบางทีอาจจะเป็นคำหยาบคำลามกทะลึ่งนิดนึงแต่ว่ามันแสดงให้เห็นถึงอารมณ์ที่ดีของคนไทยนะดูเป็นคนตลกดูเป็นคนเข้าถึงง่าย
กลายเป็น culture เราไปแล้วนะครับคำพวกนี้
ใช่เผอิญว่าผมได้รู้จักกับคนคนหนึ่งเป็นนักศึกษาต่างชาติ มาศึกษาที่ประเทศไทยด้วย เดี๋ยววันนี้เราโชว์โปรเราจะให้คนต่างชาติมาโชว์ให้ดูว่า ถ้าเราสอนเขาผวนคำเขาจะผวนคำได้ไหมกับ EP ที่ 7 Thailand Only ฝรั่งผวนคำได้หรือไม่ ลองชมกันดูครับ และขอเสียงตบมือต้อนรับกับตัวแทนจากชาวต่างชาติของเราในวันนี้นะครับ ขอเสียงตบมือให้กับคุณลูคัส Yeah.
โอเค เฮ้ย กูคนไทย
Yeah. Yeah.
กูมานานแล้ว
Where you from?
ผมมาจากกานาครับ
ผมมาจากกาน่าครับ
อ๋อกาหน้านะครับ
มาอยู่ที่นี่ทำไม
มึงไม่ต้องมีสำเนียงอย่างนั้น
ไม่มีสำเนียงใช่ไหม
Can you speak Thai?
Yes.
เอ้าไม่บอก
เอา แล้วทำไมไม่บอก หมดแก้ว เย็นแน่แน่
พูดไทยได้
พูดไทยได้เยอะไหม
ประมาณ 30% ครับ
30%
อังกฤษ
0%
โอเคเยี่ยมแล้วสบายแล้วสุด
Where are you มหาลัย
คาเซมบอนดิดลมเก่าครับ
เกษมบัณฑิตร่มเกล้าอ๋อ
อ๋อ
มึงบ้าง
ปัญหาคืออะไรรู้ป่ะ คือลูคัสตอบได้หมด <laughs> คำถามมันแย่มากอันนั้นละโทษ
รู้จักคำผวนไหม
ผมไม่เคยเล่นคำผวนนะ
จริงๆแล้วคำผวนเนี่ยไม่มีในพจนานุกรมนะ แต่ว่ามันจะมีเป็นโจ๊กเป็นมุกของฝรั่ง foreigner comedian spoonism spoonism ใช่ไหมFor example ให้หน่อยดิยกตัวอย่างให้หน่อย
คนไทยแลนด์คุณบอกว่าอันนั้นชื่อคำผวนใช่ไหม ที่ประเทศผมเราไม่ได้เล่นแบบนี้นะ
เราเล่นแบบไหนครับ
เวลาคุณพูดอะไรอ่ะ อยากให้ใครพูด คนหนังก็ต้องแบบต้องจากแบบสุดท้ายอ่ะแล้วก็อันนี้เราต้องพูดแบบไหน
ไหนยกตัวอย่างสิเช่น Big Daddy
Daddy Big
อ๋อคือการสลับคำเลย
ครับแต่ว่า
สลับคำเลย
ต้องพูดแบบเร็วๆนะ
เร็วๆ Big Daddy
Daddy Big
อ๋อวันนี้เราก็เลยจะมาสอนลูคัสผวนคำจริงๆแล้วหลักของคำผวนนะครับคือการคงที่ของตัวพยัญชนะต้นแล้วก็สลับเสียงสระนะครับอย่างชายเมียง
เชียงใหม่
ชายเลียง
เชียงราย
ชายเมียง ไม่ได้จริงเว้ยพอเข้าใจอยู่ไหม
เข้าใจแต่ผมคิดว่ายากมากนะ
ยากมาก และนี่คือช่วง challenge ของเรานะครับเราจะมีศัพท์มาให้ลูคัสลองผวนจำนวนทั้งหมด8คำมาวัดกันว่าลูคัสจะได้มากกว่าหรือน้อยกว่าครึ่งๆแบบมึงกับกู2คน
4เลยเหรอ
4เลย
4คำผมว่าได้มากกว่า
อ่ะมึงมากกว่า4กูดูจากใบหน้าของลูคัสแล้วน้อยกว่า4แน่นอน
ได้
บทลงโทษก็คือข้างในนี้จะเป็นระเบิด4ลูกแต่จริงๆไม่รัดบนบาวจะเอาอันเนี้ยมารัดหัวคนที่แพ้จะต้องปิดตาแล้วโดนเจาะบึ้มซึ่งในนี้มันจึงมี item ลับอยู่ด้วยเราก็เลยใส่อะไรที่มันน่ารักน่ารักหน่อยพริกไทยพริกป่นมาเรามาลองกันเลยดีกว่า
คำที่หนึ่งคำว่าไนกี้
ไนกี้
ไนกี้
ไนกี้ยากมากนะ
ยากมากนะ
ไนกี้ไนกี้
ผวนเป็น
ผวนแล้ว
ผวนแล้ว ยากมากนะ
คำที่หนึ่งผิด
ผวนแล้วต้องเป็นคำว่ามีใกล้
ไนกี้
หัวพัง
ไนกี้
มีไก่ ยากมากนะ
โอเคฉะนั้นคำที่หนึ่งไม่ได้นะผิดนะคำที่สองหน้าตาไม่มั่นใจเลยว่า
แป๊บเดียวแป๊บเดียว I คิดว่า I พูดเป็นแต่ I ไม่รู้แบบต้องพูดสำหรับภาษาไทย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะให้มันโดนทำโทษเอา
โอเคโอเค
คำที่สอง
ครับ
Blackpink
How you like that? You gon' like that? Da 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 da.
Blackpink
I love
เกิร์ลกรุ๊ป
คิว
บิงปัก
ฮะ
บิงปัก
blinkpack
ครับ
ชัวร์หรือเปล่า
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
blinkpack เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
You gon' like that? Da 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 da. You like that?
ได้นะ
บิงแพ็ค
blackpink ยากมากนะ
ผ่านไป2คำได้1คำต่อไปคำที่3คำว่า Facebook
Facebook เหรอ ฟุกเบส
นี่ฟุกเบส Facebook ถูกต้องโอ้โห
มึงเตรียมเฮงเจียเลย
พริกไทยพริกป่น
3คำได้2นะถือว่าไม่ธรรมดาต่อไปเอาเป็นตัวนี้แล้วกันเป็นสัตว์นะรู้จักสัตว์ไหม
Animal
รู้ไหมว่าจริงๆแล้วคนไทยคำว่า animal เนี่ยเป็นคำด่าได้นะ
ไหนลองพูด animal ภาษาไทยให้มันฟัง
ไม่ดีไม่ดียากมากนะ
โอเค นี่เป็นสัตว์ตัวหนึ่งชื่อว่า tiger
Tiger เหรอ ทีก้า
ฮะ
ทีก้า
Tiger ทีก้า
ใช่ใช่ใช่
Tiger ทีก้า
อนาคตกลับมาพูด
Tiger ทีก้าเป็นคำตอบที่ผิดนะฮะ คำที่ถูกต้องเป็น tiger เธอใกล้ ยากปะ
ยากมากนะ
ยากนะ อ่ะต่อไป james bond ผวนเป็น
รอก่อนรอก่อน
ได้
john bames
อะไรนะ
john bames
ดูหน้ามั่นใจมากขอดูหน้ามั่นใจหน่อย
john bames
john bames อะไรนะ james bond
คุณไม่ได้ยินเหรอ john bames
john bames
จอห์นเบมเหรอถ้า john bames ถือว่าให้ถูกต้อง คำที่ 6 คำว่า dinner dinner แปลว่าอะไรภาษาไทย
อาหารเย็นอะ
อาหารเย็น
ไม่เอาไปอุ่นนะ ไมโครเวฟสิ
ไมโครเวฟไม่คนละอาหารเย็นดินเนอร์ผวนเป็นอะไร
ไดน่า
ดินเนอร์ไดน่า
ใช่
ดินเนอร์ไดน่าเป็นคำตอบที่ผิด ครับเดอร์นิน
โดนี่ยากมากนะ
ยากมากนะ
ยากมากนะ
คำที่ 7 นะ เป็นชื่อวงนักร้องวงว่าได้นะคำว่า armchair ผวนมา
Armchair เบล
3 2 1
รอก่อนครับ ยากมากนะยาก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 มากมากมาก
ยากมากมากนะ
Armchair แปลว่า
Armchair ผวนเป็น
พักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่แล้วกลับมา
หลังโฆษณา
Armchair
Armchair ผวนเป็นอะไร
Armchair ปวดหัวนะ
ปวดหัวแล้ว ปวดหัวแหละ
Armchair
ปากสั่นด้วย
Armchair แปลว่า
ผวนว่า
ชาม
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 ชาม armchair ชามเว้ยใกล้เคียงนะใกล้เคียงนะ
Another one word another one word
Charming
Charming โอเค armchair charming เป็นคำตอบที่ผิด เดี๋ยวเฉลยให้แต่เกือบถูกแล้วเมื่อกี้เกือบถูกแล้ว armchair แอร์ชาม ตอนนี้มี 7 คำถูก 3 คำผิด 4 คำถ้าคำนี้ตอบถูกแว่นชนะแต่ถ้าคำนี้ตอบผิดแอลชนะ
ตอบผิดก็ได้
อ่ะมาคำสุดท้ายง่ายๆแล้วกัน Honda
ฮอนด้าเหรอ
Honda
Honda Honda คือ
ห้า
ฮาดอน
เฮ้ย เฮ้ยเรื่องจริงเหรอวะ เรื่องจริงเหรอ
กระโดด
ฮอนด้า
ฮาดอน
ฮอนด้าฮาดอนเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เก่งมากเก่งมากลูคัสยากมากนะ
ยากมากนะ
โอเคเศร้า
พริกไทยพริกป่น
ยากมากนะ
โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 7 นะครับ ฝรั่งผวนคำได้หรือไม่นะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณลูคัสมากนะครับขอบคุณลูคัสมากเลย
และนี่คือบทลงโทษของผู้ที่ไม่ศรัทธาในตัวของลูคัส ต่างชาติยังไงเขายังผวนคำได้
เดี๋ยวเราใช้วิธีไหนบ้างที่ให้ลูกโป่งแตก
จิ้มมันดูธรรมดาไปเราจะใช้ปามีดสั้นหลับตาไม่ใช่
ใจเย็นใจเย็น
เราทำยังไงเราอย่างนี้ นี่คือตัวอย่าง แล้วหนึ่ง โอ้ถ้า ส่งมาขนาดนี้ต้อง ได้ยินอยู่ไหมใช้ไม่ได้นี่หว่า
พร้อมยัง
ท่าน
ลุยนะ
เราจะใช้ไฟแช็กจุดอัน
ใช้อะไรนะ
ไฟแช็ก
กูขอได้ไหม
เราให้ได้ไง พี่ตั้มไม่ติด
ผิดด้านตูด เอ้ย
EP ต่อไปอ่ะพวกมึงจะโดนอย่างหนักแน่นอน
หมายถึงลูคัส
กูเริ่มกลัว EP ต่อๆไปแล้ว
ฝากด้วยนะครับกับ EP ที่ 7 ฝากด้วยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยโดนขนาดนี้แล้วนะครับ
วันนี้อย่าลืมแฮชแท็กเราด้วยนะจ๊ะ
ยากมากนะ
ยากมากนะ
ยากมากนะโอเคมาแล้วครับผม
โอเค
โปครับ
อาร์มโชโปครับ
ตามโชโปครับ
บ๊ายบาย